เกมทดสอบสูตรคูณแม่ห้า ห้าคูณสี่เท่ากับ ยี่สิบ ห้าคูณแปดเท่ากับ สี่สิบ ห้าคูณสองเท่ากับ สิบ ห้าคูณสิบสองเท่ากับ หกสิบ ห้าคูณเจ็ดเท่ากับ สามสิบห้า ห้าคูณหนึ่งเท่ากับ ห้า ห้าคูณเก้าเท่ากับ สี่สิบห้า ห้าคูณสิบเอ็ดเท่ากับ ห้าสิบห้า ห้าคูณห้าเท่ากับ ยี่สิบห้า ห้าคูณสิบเท่ากับ ห้าสิบ ห้าคูณสามเท่ากับ สิบห้า ห้าคูณหกเท่ากับ สามสิบ
ดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Learn and Song ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ